นี่รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วนี่ย่าต่อเป็นรถไฟแล้วปูนปูน ปูนปูนรถไฟมาแล้วนะคะ ใครจะไปเที่ยวเตรียมตัวมาได้เลยนะคะ ปูนปูนนี่ปูนปูนนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฉึกจักฉึกจักฉึกจักปูนปูนไปแล้วนะคะ นายตาร์ทนายตาร์ทอ้าวทำไมเล่นอย่างนี้ล่ะลูก ฮะ อะไรอ่ะ นี่ไงรถไฟลูกนี่ไงรถไฟคนเก่งของย่าเล่นรถไฟนี่ดีกว่า ไปเที่ยวสวนสัตว์กันดีกว่า ปูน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 จึกจัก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 เอาเล่นดีๆสิลูก เดี๋ยวต่อตึกให้ต่อตึกสูงสูงต่อตึกสูงสูง ว้าวดูตึกดิเนี่ยดูตึกดิเนี่ยฮะ อะไรครับเอาอะไรลูกเอาอะไรครับ เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ นี่เล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ต่อรถไฟเนี่ยรถไฟยาวๆ รถไฟจะไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วนะทุกคนปูนปูน ปูนปูน ไปไหมนายตัดไปเที่ยวไหมจึกจัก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  ร้องเพลงอะไรอ่ะ อุ้ยรถไฟยาวจังเลยไปแล้วนะทุกคน จึกจัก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  โอ้ ไปเลยไปเที่ยวกันดีกว่า จึกจัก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 อันนี้อ่ะ เล่นอยู่นี่นะเดี๋ยวย่าไปทำงานก่อนอยู่กับพี่พิมพ์นะลูก ไปเดี๋ยวย่าไปเอาปูนามาให้ เอาไหมปูนา bye bye ก่อน bye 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 จุ๊บย่าก่อนจุ๊บย่าก่อนจุ๊บย่าก่อนจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ bye bye ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ